3-4 โล 4 โล 3 โลอ่ะหน่อหนึ่ง
อ๋อพี่น้อง
อันนี้มันไม่สมบูรณ์หรอกไงมันจะหมด
ไข่ตรงไต้หวันนะครับ สุดยอดสวัสดีครับช่องม่วนๆสวนเกษตรมื้อนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาเที่ยวอำเภอชำนิครับ ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 5 จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบ เกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืชครับพี่น้องวันนี้พามาเบิ่งรถม้านะครับ รถม้า รถประยุกต์เอาครับ นั่งได้กี่คนนะ
สี่คน
4 คนเนาะ
ครับ แต่เด็กๆก็สี่ห้าคนอะข้างหลังได้อยู่มันเบาๆอยู่ คือม้ามันไม่นักมาเห็นล้อเดียวเงี้ยพอเรารถมันไปปุ๊บเนี่ยน้ำหนักมันจะถ่วงไปข้างหลัง
นี่
ครับม้าแค่
อัน
ลากเฉยๆครับ
นี้เพิ่นเป็นเจ้าของนะครับ เป็นหมู่พวกกันเนี่ยนะครับเพิ่นเป็น นักวิชาการเกษตร
บางคนอาจจะเห็นว่า นักม้ามันจะไม่นักเลยมันแค่ ประคองวิ่งเฉย
ครับ งานอดิเรกของเพิ่นก็สิ เลี้ยงม้าครับพี่น้อง เลี้ยงม้าเลี้ยงวัวเนาะ
ๆครับ
สไตล์เด็กเกษตรคาวบอย
อืม
25,000
ครับ เดี๋ยวจะเปิดฝึกขี่ฝึกนี่อยู่ครับเดี๋ยวจะทำ นี่อยู่บางช่วงวันหยุดก็
เนาะ
พาเด็กๆมาขี่ม้าได้มาลองรถได้
เพิ่นมีครับมีเพจไหม
ครับที่ ยังครับผมก็จะเริ่มอยู่เพิ่งจะเริ่มทำเนี่ยวางแผนไว้อยู่ว่าจะ
นะครับ
เดี๋ยวช่วงฤดูหนาวนี่แหละ
ครับ
ก็จะมีจัดพวก ขี่ม้าพวกเนี่ยพาเที่ยว
อ๋อ
ชมแถวชำนิแถวในศูนย์
อ๋อ เพิ่นมีโครงกา
ครับครับ
รนำเที่ยวนะครับ ขี่ม้าขี่รถม้านำเที่ยว
<laughs> ครับ
ฝึกขับรถม้า
อืม
เพราะว่า เป็นงานอดิเรกของเพิ่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวโครงการต่อไปเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบ <laughs> นี่แหละครับเพิ่นเป็น นักวิชาการเกษตรอยู่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 5 บุรีรัมย์นะครับ พอดีเพิ่นมีงานอดิเรกนำครับพี่น้อง เพิ่นสิเลี้ยงม้านำครับ เลี้ยงม้าไทย นี่เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่ง
มันห่วงตัวเมีย ถอยหยุดหยุด
ม้าไทยม้าไทย นี่แหละครับ
ถอยถอย นี่ชื่อเพชรแดง
อะไรนะเพชรแดง
เจ้าเพชรแดงครับขี่ได้
โอ้เพชรแดง
ลากรถได้
ลากรถได้ เชื่องอยู่ครับ
5 ปีอายุ5 ปีแล้ว
อันนี้เขาเรียกสีอะไรนะ
สีแดงมะขามเนี่ยครับ
โอ้สีแดงมะขามนี่ครับน้อง
ครับ มาหนุ่มถ้า อายุ5 ปีนี่ก็ ถ้าเทียบคนก็กำลังวัยรุ่นครับกำลังแข็งแรงกำลังนี่เลย มันห่วงตัวเมีย
อายุเท่าไหร่นะ5 ปี
5 ปี
อ๋อ ยังรุ่นอยู่ครับพี่น้อง
ครับ กำลัง
ถือว่าเป็นม้ารุ่น
ยังไม่สอนเลยเนี่ย
ครับ
ไป หยุดหยุดวันลีครับวันลี
โอ้ตัวนี้วันลีนะครับวันลี
ขวบเลยตัวเมีย
ม้าไทยนะครับ นี่วันลีวันลี
เลี้ยงง่ายครับปล่อยอิสระเลยนะ
เนาะ
มันชอบเล็มหญ้าเหียน
อ๋อ ยัง ไม่ได้ใส่เชือกพันธนาการ
ครับจับได้เรียก
เนาะ
คุณ
<laughs> ไม่กล้าจับ <laughs> กี่ตัวนะตอนนี้มีกี่ตัว
3 ตัว 4 ตัว
4 ตัวเนาะ
ครับ ไป หยุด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 
นี่แหละครับพี่น้อง
หยุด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 
ต่อไปเพิ่นก็จะมีโครงการ
ไปแล้ว
คล้ายๆเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไร นำเที่ยวเนาะ
ครับ
นั่งรถม้านำเที่ยว
เนี่ยก็จะทำตรงนี้แหละครับเป็นพวกเป็นวงคอกเขาเรียกว่าคอกตีวงไว้ฝึกขี่
ครับ อ๋อ
ให้คนเด็กใหม่ๆมาขี่ได้แล้วก็จะพา ชมข้างใน
โน ตัวนี้เป็นสถาน
ครับ ก็ อีกเดือนหนึ่งอีกเดือนก็น่าจะเริ่มดำเนินการได้
ประมาณอีกเดือนหนึ่ง
ครับช่วงที่เราเตรียม พื้นที่ก่อน
สถานีขยายพันธุ์พืชที่5เนาะ
ครับ ก็หลักๆภารกิจศูนย์ก็
นะครับ อำเภอชำนิ
เพาะต้นไม้ครับเพาะพืชพันธุ์ดีบริการ ครับผลิตพืชพันธุ์ดีส่วนตัวนี้เป็นตัวเสริมเฉยๆ
ครับ ครับ หน่วยงานราชการ
<laughs> ครับ
มีหน้าที่ในการสนับสนุนพันธุ์พืชให้กับเกษตรกรเนาะ
ใช่ พืชพันธุ์ดีครับให้ความรู้วิชาการด้านพืชแล้วก็พืชพันธุ์ดี
ครับพืชพันธุ์ดีด้วย นี่ ไม่ใช่พืชอย่างเดียวนะพืชพันธุ์ดีด้วยนะครับ
<laughs>
เน้นคุณภาพ
นั่นแหละ
สนองนโยบายของรัฐนะครับ อันนี้
เรากินทั้งวันเลยเนี่ย
เป็น กิจกรรมส่วนตัวของเพิ่นนะครับนี่ เพิ่นสิเลี้ยงม้าพร้อม ไอ้ลูกตัวน้อยนี่
เพิ่งได้เดือนหนึ่งครับ
เท่าไหร่นะเพิ่งได้เดือนหนึ่ง
ใช่เพิ่งเกิดเมื่อ4 กันยาเนี่ย
อ๋อ
ครบเดือนพอดีวันนี้
ชื่ออะไรครับตัวน้อยนี่
อันนี้ชื่อพาขวัญ
พาขวัญนะครับ
ครับแม่เขาชื่อจอมขวัญ
นะครับ
ครับ
แม่ชื่อจอมขวัญ
แม่นิสัยดีขี่ได้นิ่งแต่ว่า ปล่อยทำพันธุ์อย่างเดียวครับเลยไม่
เนาะ
ใช่ค่อยได้ใช้งานอันนี้อายุมากแล้วครับ10 กว่าปีแล้ว
ขี่นี้ต้องเราต้องมีอานก่อนไหม
ใช่ครับต้องมีอุปกรณ์พวกอานพวก
อ๋อแต่ขี่อย่างนี้ไม่ได้เนาะ
บางเหียนครับ มันก็ขี่ได้ถ้าคนถนัดแบบแต่มันจะเจ็บก้นถ้าเราไม่รู้จัก
เนาะ อ๋อ
ทรงตัวครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องมีอาน
ครับครับ
ครับ มี นั่นนิดนึง
อ่ะเพื่อมีผู้ใดสนใจนะครับฝากติดตามทาง Facebook หน่อย
<laughs> ครับ
Facebook ชื่ออะไรนะครับ
ไพฑูรย์ครับไพฑูรย์ศรีนวรัตน์ครับ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้อัพอะไรนะครับก็อัพเรื่องส่วนตัวธรรมดาเล่นๆ
ครับ ผู้ใดสนใจนะครับพี่น้อง กิจกรรม เพื่อผู้ใดสนใจกิจกรรมเกี่ยวกับการเลี้ยงม้าเนาะ การดูแลม้า อันนี้เขาจะเอามาประยุกต์
ครับ
เป็นม้านำเที่ยวด้วยเนาะ
ชอบเรื่องม้ามาเข้ามาได้ครับ เข้ามาคุย เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้
มาคุย เข้ามาแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
เรื่องการดูแลม้าไทยเนาะ
ใช่ใช่
การดูแลม้าไทย ครับพี่น้องผู้ใดชื่นชอบวิถีชีวิตการเลี้ยงม้าแบบคาวบอย <laughs> กึ่งคาวบอยเนาะ เลี้ยงม้าเลี้ยงวัวด้วย นี่แหละครับพี่น้อง หลังจากมาเยี่ยมชมฟาร์มม้าของเพิ่นแล้วเนาะ เฮาสิมาเที่ยวชมสวนไผ่ครับ อยู่ภายในศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 5 อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ นี่แหละครับ เพิ่นพาเข้ามาชมสวนไผ่หม่าจู ไผ่ตงหวานไต้หวันเนาะ
ไผ่ตงไต้หวัน
ไผ่ตงไต้หวันนะครับ นี่นะครับ ลักษณะใบมันพี่น้อง ร่มรื่นเลยนะครับนี่ ไผ่ตงไต้หวัน เขาขยายพันธุ์แบบไหนนะนี่ครับ ตอนกิ่งนะครับพี่น้อง ขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่ง ไหนขอดูลักษณะหน่อหน่อย ไหนขอดูหน่อนิดนึง
นี่ครับ
นี่แหละครับพี่น้อง ลักษณะหน่อของไผ่ตงไต้หวันนะครับ หรือไผ่หม่าจู
3-4 โล 4 โล 3 โลอะหน่อหนึ่ง อันนี้มันไม่สมบูรณ์แล้วไง มันจะหมด
ไผ่ตงไต้หวันนะครับ สุดยอด ครับพี่น้อง เพิ่นพาเที่ยวชมแปลงสวนไผ่ตงไต้หวัน หรือไผ่หม่าจูนะครับ พื้นที่ 20 ไร่ <coughs> ก็สิขยายพันธุ์ในช่วงหน้าฝนนะครับพี่น้อง ขยายพันธุ์โดยการตอนเนาะ
นี่ไงครับ คือถ้าตอนแบบนี้ แต่ว่านี่มันไม่ออกรากหรอก ถ้าทำแบบนี้
เบิ่งนี่ เบิ่งลักษณะ
แต่ถ้า
นี่ลักษณะการตอนนะครับพี่น้อง นี่ลักษณะกิ่งตอนเนาะ ก็จะใช้ตุ้มธรรมดาทั่วไปเนี่ยเนาะ
เหมือนเราตอนกิ่งต้นไม้ทั่วไป
อ๋อ จะใช้ตุ้มเหมือนที่เราตอนกิ่งขยายพันธุ์ต้นไม้ทั่วไปนะครับ โอ้ย หน่อหนึ่งแล้วครับพี่น้อง โอ้ ครับ นี่แหละ อีกหน่อหนึ่ง นี่นะครับ
เห็นได้ไหม
โอ้ยหน่อหนึ่งแล้วครับพี่น้อง หน่อเบ้อเลย นี่
ยาวคิ้ว
ครับ นี่นะครับ ไผ่ตรงไต้หวัน รสชาติอร่อย พี่น้องผลงานในการ ทั่วสวนไผ่มานี่ครับไผ่ตรงไต้หวัน ได้หลายหนออยู่ครับวันนี้ ได้อาหารเย็นแล้ววันนี้
ขยายนี่2 ปีขยายได้เลย
ครับ
ปีสองขยายได้
เป็นผ้ามาเบิง
ครับ อันนี้เพิ่งได้แค่ปีหนึ่ง
ไผ่ซางหมุนนะครับ อันนี้อายุ1 ปีเนาะ
ครับประมาณปีหนึ่ง ทีนี้ตัวนี้จะ ตอนกิ่งเหมือนหมาจูเหมือนกันหรือจะขุดเง่า
อ๋อ
ขุดเง่าชำพอป้องก็ได้
วิธีการขยายพันธุ์ตอนกิ่งหรือกุดเง่านะครับ
ได้เหมือนกัน ใช่เราก็จะรอเนี่ย
อายุ3 ปีใช้งานได้
3 ปีนี้เริ่มกินหน่อได้ครับ
3 ปีเริ่มกินหน่อได้
ปีที่สองอย่างปีสามมันก็เริ่ม
นี่เบื้องลักษณะลำนะครับ
ลำมันจะตรง ใช้ประโยชน์จากลำ
ลำตรง
ก็ได้หน่อก็กินได้แต่ส่วนมากเขาจะใช้ลำมากกว่า
จะใช้ลำ
เพราะลำมันจะสวยลำประมาณ
เอา ไปทำอะไรได้มั่งลำเฟอร์นิเจอร์
ก็ทำเฟอร์นิเจอร์ครับหลัก
เอาไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์นะครับ
ๆใช่ตอนนี้มันเพิ่งได้ปีเดียวเลยลำมันเล็ก
ไผ่ซางมนนะครับพี่น้อง
อายุมันได้ก่อน
อ๋อ
ตัวนี้แม่พันธุ์เราเดิมมาเราได้มาจากเพาะเมล็ด ครับ
แม่พันธุ์ได้มาจากการเพาะเมล็ดนะครับพี่น้อง อายุยืนอยู่เนาะต้นไผ่นี่เนาะ
ครับไผ่อายุยืนครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาปิดคลิปกันส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับนักวิชาการเกษตรนะครับคุณไพฑูรย์เด้อครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ใดมีโอกาสมาเยี่ยมยามนะครับ
ก็ว่างก็แวะมาเยี่ยมได้ครับอยู่ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอชำนิครับ
ครับ ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่5อำเภอชำนิ
ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับทุกท่าน
ครับยินดีต้อนรับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดต
<laughs>
ช่วง เพิ่นจะมีกิจกรรมนะครับ ฝึกขี่ม้านะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับทราบอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเค
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ